กำหนดให้อันนี้เป็นอะไรอ่ะหนึ่ง บี หนึ่ง บี สอง บี สาม จนถึงเท่านี้โอเคครับแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ n พจน์นะถ้า n พจน์ต้องเป็นอะไร n บวกหนึ่งพจน์นะ ทันปะ
อืมหืม
เพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มตัวที่หนึ่งอ่ะตัวที่สองสามสี่อ่ะมันมันล่นมันมันมีตัวมันมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้านะโอเคเขาบอกว่า
N บวกสองหรือเปล่า
หกอ่ะสิบหกอ่ะเป็นลำดับเลขคณิตอ๋อไอโจทย์นี่นะเป็นลำดับเลขคณิตรับทราบครับซึ่งมีผลต่างร่วมแปลว่าพี่ได้ละ d เท่าหนึ่งส่วนสามโอเคครับแล้วเขาถามว่าไอ b b นู่นนี่นั่นนะอะไรวะเนี่ย b บวกไปเรื่อยๆจนถึง bn อ่ะเป็นเท่าใดแสดงว่าเดี๋ยวเราไปนั่งหาก่อนว่าไปนั่งแกะเบาะแสก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ย d เรามี d ใช่ไหมแล้วเขาบอกสิบหกเป็นเลขเลยนะลำดับเลขคณิตงั้นแปลว่าพี่ขึ้นก่อนเลยแสดงว่าจากอะไรนะสิบหก an ก็คือสิบหกป่ะแต่เราไม่รู้ n ว่าคือพจน์ที่เท่าไหร่ก่อนป่ะอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปหา n พจน์แรกก่อนเพื่อที่จะมาหาต่อในแก๊งตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่งโอเคนะครับอ่ะต่อมางั้นพี่ไล่ต่อจาก an เท่ากับ a หนึ่งบวกด้วยเลยนะ n ลบหนึ่ง d สิ่งที่พิงได้ออกมาคือ an คือสิบหกเราต้องหาก่อนว่า n คือเท่าไหร่เพราะฉะนั้น a หนึ่งคือหนึ่งโอ้ง่ายอ๋อจงใจมาใช้ตรงนี้ n ลบหนึ่งเอ่อ n ในที่เนี้ยจำนวนพจน์อ่ะเราต้องบวกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้พี่พูดไปต้องเป็น n บวกหนึ่งแล้วก็ต้องลบหนึ่งนะตรงเนี้ยมันจะเล่นแค่ตรงนี้เลยเล่นแค่ตรง n เลยระวังไว้ดีๆ d คือหนึ่งส่วนสามไม่รู้ว่าหนูโดนไหมพิงโดนตรงนี้ปะ
ไม่โดน
ไม่โดนนะโอเคเพราะฉะนั้น n เท่ากับสี่สิบห้าตัว
ครับ
ถ้าพลาดตรงนั้นอะคำตอบมันจะเคลื่อนพี่ว่าน่าจะมีช้อยดักรอเลยอ่ะอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นช้อยสาม สี่ ห้ามั้งเพราะว่าเห็นเป็นสามร้อยไล่ๆกันคิดว่านะแต่ไม่รู้ว่าจริงป่ะนะอันนี้เป็นเกิดจากการเดาอาจจะผิดได้ต่อมาสี่สิบห้าตัวสี่สิบห้าตัวแปลว่าเขาถามไอ้ตัวนี้เนาะงั้นแปลว่าเราได้ว่าอะไรอ๋อ เอ หนึ่ง ในที่นี้ของเราคือ บี หนึ่ง ต้องเป็นเขาถาม บี หนึ่ง จนถึง บี เอ็น แต่เป็นอนุกรมเนาะงั้นแสดงว่าพี่ไปเขียนก่อน
อืมฮึ
บี หนึ่ง เกิดจากอะไรนะหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสามป่ะและก็ d คือหนึ่งส่วนสาม n เรามีเท่าไหร่นะสี่สิบห้าตัวเราไม่นับตัวหน้านะเพราะฉะนั้นก็จะมีแค่สี่สิบห้าตัวสี่สิบห้าพจน์นั่นเองเพราะว่าถ้าเราบวกตัวเลขหนึ่งไปจะเป็นสี่สิบหกนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จิวได้แล้วเป็นสี่ส่วนสามคูณสามบนสามล่างเท่ากับสี่ส่วนสามก่อนเดี๋ยวเราจะไปเข้าสูตรเราจะใช้ บี หนึ่ง เป็นเริ่มสตาร์ทเริ่มต้นก่อนจาก เอส เอ็น ป่ะเท่ากับอะไรนะ n ส่วนสองป่ะอันนี้ต้องใช้ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เพราะพี่ขี้เกียจหาตัวสุดท้าย เอส เอ็น เท่ากับอะไรนะสี่สิบห้าส่วนสองป่ะ สอง เอ หนึ่ง ได้เออ สอง เอ หนึ่ง ก็คือสองคูณด้วยอะไรนะสี่ส่วนสามป่ะบวกด้วยอะไรนะสี่สิบสี่ d คือหนึ่งส่วนสามอ่ะลอง เสร็จแล้ว โอ้โห แม่งตัดไม่ได้เลยเลย อ่ะ งั้นรอ แปดส่วนสามบวกกับอะไรนะ สี่สิบสี่ส่วนสามป่ะ อ่ะ เดี๋ยวรออะไร น่าจะเสร็จละ ต่อไปเป็นสี่สิบ เท่าไหร่ ห้าสิบสองส่วนสามป่ะ ยี่สิบหกป่ะ สิบห้า ได้เป็นเท่าไหร่วะ ยี่สิบหกกับสิบห้า ถ้าได้สองได้สามสิบ สามสิบ สามร้อยเก้าสิบป่ะ
อืม
ซึ่งไม่มีช้อย แปลว่าพี่
มัน
พี่บวกมาเกินหนึ่งตัวแน่เลย แป๊บนึงนะ พี่คิดเลขอะไรพลาดแน่ๆ แป๊บนึงนะ
บี เอ็น คือ
เมื่อกี้ B หนูหนูใช้เป็น บี เอ็น ใช่ปะแป๊บนึงนะ เขาบวกไปเรื่อยๆจนถึง บี เอ็น อ๋อ
บี เอ็น คือ A สี่ห้า
บี เอ็น จริงๆมันบอกว่าลำดับนี้เป็นพจน์ที่สิบหก ก็ต้องเป็นก่อนนะ แป๊บนึงนะ
ไม่สิบหกมันคือไอ้ทั้งก่อนนะ
อันนั้นมันคือ ลำดับเลขคณิต แล้วเขาถาม อ่า n n ของพี่จิวคือแป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันเป็น n บวกหนึ่งใช่ปะเมื่อกี้หนูได้ n เป็นห้าปะ
ถ้าเป็น N N N ของ
หรือ
บี เอ็น เหรอหรือ N ทั้งหมด
ถ้าถ้า n n n ของ บี เอ็น เอ่อ n ของ บี เอ็น เป็นเท่าไหร่
N ของ บี เอ็น คือสี่สี่ส่วนสาม
สี่สิบสี่
เอ้ย
สี่สิบสี่ตัว
N ของ บีเอ็น คือสี่สิบห้าตัวที่สี่สิบห้า
อ่า ใช่ มันคือตัวที่สี่สิบห้า ใช่
อ่าตัวที่สี่สิบห้า
แต่ว่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้หนึ่งส่วนสาม n ลบหนึ่งใช่ไหม เวลาแทน n พี่ต้องแทนเป็นสี่สิบห้า พี่อย่าคิดเลขผิด มัน มันต้อง มัน มันเลยมาหนึ่งตัว มันเลยมา
ต้องแทนเป็นสี่สี่ป่ะ
ต้องแทนเป็นแป๊บนึงนะ สี่สิบห้าตัวของพี่จิวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอทำความเข้าใจก่อน เมื่อกี้ โอเค แม่งฆ่าตัวตาย โอเค โชคดีนะ ไม่มีช้อยหรอก โชคดีมากๆ ดูอย่างงี้ก่อน เมื่อกี้พี่แทนพลาดแล้วพี่อธิบายตรงนี้ผิดไปนิดนึง โอเค จากตรงนี้เมื่อกี้ สี่สิบห้า ตัวความหมายคือหมายถึงไอ้ตรงก้อนเนี่ยทั้งก้อนอ่ะ มันคือ สี่สิบห้า ตัว จากตัวโจทย์ เวลาเราแทน n อ่ะ ต้องเหลือ สี่สิบสี่
อ่ะใช่
เราแทน n อ่ะ มันจะต้องเหลือ สี่สิบสี่
ต้องลบหนึ่งออก
เออ เพราะฉะนั้นมันต้องลบไปอีกหนึ่ง เหลือ สี่สิบสี่ เออ เมื่อกี้พี่พูดตรงเนี้ย โดนพลาดไปนิดนึง ตกมาตายเลย เขินเลยแป๊บนึง ตรงนี้ต้องเป็น สี่สิบสาม อ่ะ ถ้าได้ สี่สิบสาม อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะ ตรงนี้เมื่อกี้เราได้ ตรงนี้พี่ตัดเลย เหลือ ยี่สิบสอง เอ่อ
อันนี้ก็ทำนานเหมือนกันงง N นี่แหละ
เพราะว่าตรงนี้ ยี่สิบสอง ตรงนี้ได้เป็น ห้าสิบเอ็ด ตัดก็เหลือ สิบเจ็ด อ่ะ ถ้า สิบเจ็ด พี่ไปโปะเป็น สามสิบสี่ คูณ สิบเอ็ด พี่ใช้แยกเลย ได้เป็น สามสี่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ อืม ในสุดของตอบข้อห้า โอเค อันนี้คุณเลขกัน
ครับ
เมื่อกี้พี่โชคดีมาก ข้อนี้ไม่มีช้อยดัก ไม่งั้นพี่ก็โดนเหมือนกัน เพราะเมื่อกี้พี่คิดไวไป ลืม เมื่อกี้อธิบายไปละ ไม่ตกมาตาย n ลบหนึ่ง เอ้ย n บวกหนึ่ง แต่มาตอนหลังต้องลืมลบออก อันนี้คือทั้งหมดนะครับ ทำความเข้าใจก่อน